Oh, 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 oh. You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Girl, quit playing. We're just friends, what are you saying? Said there's another and look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, baby, baby.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับ วันนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมก็วันนี้พวกเรานะฮะกำลังจะเดินทางไปเล่นสกีที่ยานาบะสกีโจนะครับเราก็มีเพื่อนร่วมเดินทางหลายคนด้วยครับ ก็วันนี้พี่สาวของเรานะฮะจะเป็นคนพาพวกเราไปเที่ยว <laughs> ทักทายกล้องหน่อยแล้ว
สวัสดีจ้า
อันนี้พี่สาวคนสวยของเรา อันนี้เป็นน้องๆของพี่สาวนะฮะ น้องชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรเอ่ย น้องเขาพูดไม่เป็นฮะ แม่ เอ้ย
Fix me, and you shake me till you wake me from this bad dream.
น้องเขาพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็วันนี้มีเพื่อนเรามาอีก2คนครับทักทายกล้องหน่อยครับ โจ้นะครับ อันนี้โจ้นะครับ มาจากมาซึโมโตะนะครับ แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ สันครับ มาจากไหนครับ
ชิโร่ครับ
มาจาก
คนส่งเขาได้นะครับ
<laughs> ผมเป็นคนส่งครับ ครับผมก็พวกเราวันนี้เราก็กำลังจะไปเล่นสกีที่ยานาบะสกีโจนะครับ ตอนนี้หิมะขาวออกลอกเลยนะฮะตอนนี้
ดูครับดูวิวข้างนอก
เป็นวิวที่สวยมากเลยครับ
สวยมากเลยนะฮะ
ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ก็เก็บเงินมาเองนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ฝากไปถึงเพื่อนๆที่อยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ไอ้พวกเด็กโอบอกโอเบนะถ้าอยากมาก็มานะครับจะพาไปวันนี้นะครับไม่ดูเลยครับ
โจ้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยครับ
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
นั่นไงอันนี้คือฝากถึงพี่จุ๊บหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไฟไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะพักกินข้าวที่วัดนะครับ เดี๋ยวพี่สาวของเราจะพาไปกินข้าวที่วัด
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเนี่ย
ก็กินข้าวเสร็จเราก็จะเดินทางไปเล่นสกีกันนะฮะ เดี๋ยวยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศที่เราจะไปเล่นสกีให้ดูนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าหิมะ สงสัยน่าจะตกเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้หิมะเยอะมากวิวข้างบนเขา สวยงามมากนะฮะก็ยังไงเดี๋ยว เราค่อยไป ดูภาพบรรยากาศบน ภูเขาที่เราจะไปเล่นสกีกัน ก็ตอนนี้ก็ขอพักไว้ที่นี่ก่อนนะครับสวัสดีครับ
あなたのことが好きなのに私にまるで興味ない。何度目かの失恋の準備。 Yeah, yeah, yeah. 周りを見れば大勢の可愛い子たちがいるんだもん。地味な花は気づいてくれない。
ถ้ามันเพิ่งตกใหม่ๆมันจะสวย แต่ถ้ามันอยู่นานแล้วมันจะละลายแล้วมันไม่เกาะของไม่สวย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่วัดนะครับ ไปกินข้าวกัน เข้าบ้าน
เอาว่า
人生捨てたもんじゃないよね。あっと驚く奇跡が起きる。あなたとどこかで愛し合える予感。あなたにちゃんと告りたい。だけど自分に自信ない。リアクションが想像つくから。 Yeah, yeah, yeah. 性格いい子がいいなんて男の子は言うけど、ルックスがアドバンテージ。いつだって可愛い子が人気投票1位になる。 Please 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 oh baby 私も見て。恋するフォーチュンクッキー、そのからさあ壊してみよう。 Hey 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 先の展開神様も知らない。涙のフォーチュンクッキー、そんなにネガティブにならずに Hey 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 世界は愛で溢れているよ。悲しい出来事忘れさせる。明日は明日の風が吹くと思う。 Come on come on come on come on baby 占ってよ。恋するフォーチュンクッキー。未来はそんな悪くないよ。 Hey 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 好きを呼ぶには笑顔を見せること。ハートのフォーチュ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้พวกเรากำลัง ขึ้นไปบนลานสกีนะครับ สองพี่น้องครับกำลังจะ ขึ้นไปเล่นสกีข้างบนนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่า เราขึ้นสลิงไปเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ
เมื่อกี้ก็ฝึกซ้อมล้มลุกคลุกคลานมานะครับ
เมื่อกี้เราก็ล้มลุกคลุกคลานไป หลายรอบเหมือนกันนะฮะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไป สัมผัสของจริงนะฮะแต่ตอนนี้ พูดไม่ค่อยออกปากเริ่มแข็งแล้วฮะเพราะว่าหนาวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะเล่นได้ดีแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้ก็มากับน้องชายทักทายหน่อยแล้ว
เย้สวัสดีครับ
นี่ครับ ตอนนี้เราเริ่มขึ้นมา ที่สูงขึ้นแล้วนะฮะ ไม่รู้จะลงไปยังไง เพิ่งเล่นครั้งแรกนะครับวันนี้เรา มาเล่นสโนว์บอร์ดนะครับครั้งหน้าเราค่อยมาเล่นสกีกัน วันนี้ก็
เขาบอกว่าสโนว์บอร์ดยาก
บอกว่าสโนว์บอร์ดยากนะครับแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราอยากเล่น ก็มาดูกันนะครับว่า เราจะเล่นได้หรือเปล่าจะล้มลุกคลุกคลานหรือเปล่า ก็ยังไงก็มาติดตามชมกันนะครับบ๊ายบาย ครับตอนนี้เรากำลังอยู่บนยอดเขานะครับหนาวมาก ตอนนี้ลมเย็นมาก นี่ครับเซนเซของเรานะฮะเซนเซของเราวันนี้ สุดยอดมากเลยครับมา พวกเรามาเล่นสกีนะแล้วก็สนุกอันนี้น้องสาวคนสวยของเราบอกมาหน่อย นี่น้องชาลีครับ